อ่านี่คือหน้าเลยเอาออกก่อน เริ่มเข้า
เนี่ยเนี่ยเริ่มเข้าเราเราจะตรงนี้ครับ เข้าไปที่
เข้าเข้าสี่เหลี่ยม
อ่าใช่ครับ
โกลเด้นแล้วมาที่
เข้าไปที่เอ่อเซลล์
เซลล์
อ่าที่มันเด้งมันเด้ง
เข้าเซลล์
เข้าไปที่เซลล์ ปึ๊บ create เข้ามาหนึ่งที create แล้วเหมือนสร้างสร้างสร้างใบขึ้นมาหนึ่งใบครับ
เออแล้วมาไหน
กดตัวนี้ นี่นี่นี่
กดตัวแรกนั้น
อ่าใช่ครับกดขึ้นมา
แล้วก็เลื่อนลงมา
ซื้อใส่เอง
ซื้อใส่เอง
อ่าโอเคตรงนี้ก็ช่องนี้ก็คือเรายิงแล้วบาร์โค้ดได้เลยครับ
ไม่แน่อ๋อทางนี้
นี่นี่ อ่าใช่ครับลองยิงบาร์โค้ดดู นี่นี่ตัวที่พี่เต๋อเก็บเมื่อกี้เลย
เอา ตัวนี้เนาะ พอยิงบาร์โค้ดเสร็จ
กดตัวนี้หนึ่งที
เดี๋ยว
อ่ากดเครื่องหมายลูกศร ลูกศรตรงนี้ครับ มันมีลูกศรอยู่
เส้นสี่เหลี่ยมเรียกนะเออ
อ่าใช่ครับ อ่าปุ๊บเข้าไปที่หาหมวดหมู่คำว่า location อันนี้คือ location ใช่ครับกดเข้าไปหนึ่งที
location ตัวนี้
ปึ๊บเราก็ดูหัวข้อตรงนี้ครับ
ข้อขายปลีก
ใช่ครับเอ่อเป็น warehouse
เป็นไวเฮาตัวนี้
เป็น warehouse ก็คือเป็นเอ่อ เป็นคลัง
อ่ากดเข้าไป
อันนี้เป็นขายส่งมีแปดริ้วแล้วก็มีวังหินแล้วก็ดูมีวังหิน
เราก็ดูของเรา
ใช่ครับถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีปุ๊บเรากด
วังหิน
add อะไรขึ้นมานะครับกดหนึ่งที
ทำไม่เจอคำว่าวังหิน
ใช่ครับกดก็เออเขียนครับใช่ครับ
พิมพ์เอา อ๋อ
อันนี้ไม่เป็นไรครับ
ในกรณีที่ไม่มีวังหิน
ใช่ครับกรณีไม่มีวังหินอันนี้มันมีวังหิน
แล้วก็บอก
อืมใช่อันนี้ไม่ต้องวังหิน
เข้าไปในต่อที่นี่
อ่ากดแล้วที่ตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยน location ใหม่ โล
อันนี้ของเดิมมัน
ใช่ของเดิมมันเต็ม อ่าแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ดูว่าอันนี้อยู่
เปลี่ยนในนี่มันอะไรนะ
เปลี่ยน location ใหม่
เรียกอะไรนะ
อันนี้จะเป็น สาม เอ็ม
สาม เอ็ม
โซน สาม เอ็ม กดโซน สาม เอ็ม ครับ
สาม เอ็ม
ครับ สาม เอ็ม หนึ่ง
ตัวเนี่ย
สาม เอ็ม มันอยู่ชั้นที่อะไรมันอยู่ชั้นที่สองใช่ไหม
อ่าขีดสอง
สองขีดแล้วก็อยู่ที่ช่องที่เก้า
แล้วก็ ช่องที่เก้าอ่า
โอเคกันเนี้ยขั้นตอนหนึ่งทีกด save
save ตัวล่าง
ครับเพื่อความชัวร์ save อีกทีหนึ่ง save ตัวบนก็ได้
save ตัวไหนข้างบน
ใช่ครับ
อ่า save ตัวนี้
โอเคถ้าเราถ้าเราจะเพิ่มเพิ่มใหม่ใช่ไหมเราเข้าไปที่ edit แก้ไข ปึ๊บมาเนี่ยครับเราก็สามารถทำโลใหม่ได้ เลยครับ กดช่องเดิมเลยช่องนี้ บาร์โค้ด
แก้ไขหมายถึง
แก้หมายถึงว่าแก้ไขครับ
อืม
แก้ไขเราสามารถเพิ่มเพิ่มได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดหน้า create ใหม่ครับ
อืม
สามารถแก้สามารถแก้ไขในใบนี้ได้เลย
อ๋อเอาเอาออนใหม่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ยิงตัวใหม่
ยิงตัวใหม่สามารถยิงตัวใหม่ได้เลย
ไอ้ที่นี่เรายิงสิ
ใช่ครับต้องยิงเลยครับ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวลองทำอันนี้เลย
อ่าโอเคนี่คือจบขั้นตอนนะใช่ไหม
อ่านี่คือจบกันจบขั้นตอน